Bass in your face.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่สนใจรถเก๋งราคาถูก วันนี้นะครับผมทำ channel ใหม่ เป็น channel รถเก๋งแล้วครับ ราคา หนึ่งแสน จนถึง สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ชื่อ channel เป๊กเก๋งถูกนะครับ เป็นรถจากบริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่ราคาประหยัดราคาต่ำๆนะครับ ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาททุกคันใน channel นี้นะครับ วันนี้นะครับผมพาดูรวมๆมันก่อนนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า คัน เป็นน้ำจิ้มนะครับ เรียกน้ำย่อยดีกว่าคันนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นคันที่สวยและน่าสนใจมากๆ เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ Toyota Vios ปี สิบสอง สีเทาดำหายากแบบนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ มี Airbag ให้เบาะหนัง สวยๆแบบนี้ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์หลักหมื่น คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน มาเร็วไปเร็วแน่นอน ไมล์ไม่ถึงแสนราคาเนี้ย สภาพสวยๆนะครับ แบบนี้ เก็บงานให้ครบนะครับ ของเราเนี่ยถึงจะเป็นรถเก๋งราคาถูกเนี่ย แต่เราเก็บงานให้ คันนี้นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน บาท พี่ๆท่านไหนสนใจ Vios ตัว E นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ คันเนี้ยราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน สีเทาดำเกียร์ออโต้นะครับ ปี สิบสอง เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ แต่ว่าคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เราถอดเบาะหนุนนะครับ ทุกคันนะครับ รถปีลึกๆแบบนี้ เราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ เราปรับสภาพให้ และเราเก็บเบาะให้นะครับ เบาะเนี่ยเราถอดหนุนนะครับ คันนี้ครับเราเช็คแล้วข้างหลังเนี่ยเบาะสภาพเดิมดี น่าจะเป็นรถที่นั่งกันแค่สองคนนะครับ ข้างหลังนี่ไม่ยุบเลยนะครับ สภาพสวยเดิมดีมาก อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับของข้างหลัง แต่เราขัดนะครับ เราทำสปาเบาะให้ แต่เบาะคู่หน้านะครับ เราถอดไปหนุนเพิ่มนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ เท่ากันครับนี่ Vios นะครับ ถ้าเป็นตัว E จะมี Airbag คู่หน้าให้แบบนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจ Vios ราคาถูกผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับ แนะนำคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สีเทาดำโฉม minor change น่าใช้สวยๆแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เก็บงานครบ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆทุ่มๆเลยสำหรับ Vios ตัว E คันนี้ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ Vios คันนี้นะครับ เป็นรถเทิร์นลูกค้านะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเทิร์นลูกค้า ถ้าเป็นรถมาตรฐานเพชรยนต์คัดมาเนี่ย ที่เราไปคัดมาเองจากภายนอกนะครับ จะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน แต่คันนี้เป็นรถประวัติดีนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ คันนี้ของเดิมอ่ะ มันจะเป็นสีเทานะครับ แต่ว่าเขาอ่ะกลับสีมาเป็นสีดำ เป็นรถเทิร์นลูกค้า คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตสำหรับคันนี้ Vios โฉมเก่าปีสิบปีศูนย์สี่นะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า เจ ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองแต่เราปรับสภาพไปแล้วนะครับลูกค้าเอ่อ ส่งเข้ามาเนี่ยเรา ปรับสภาพให้นะครับเก็บงานให้นะครับนี่ดูภายในนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับลายสวยๆแบบนี้นะครับใช้ได้ใช้งานได้ต่อนะครับคันนี้ เราปรับสภาพเก็บงานให้นะครับเก็บงานสีให้รอบคันให้สวยนะครับน่าใช้ แต่คันนี้สังเกตไหมครับป้ายทะเบียนไม่ใช่เพชรยนต์เพราะว่ามันมีการกลับสีมานะครับเราเช็คแล้วนะครับเราก็ขายตามสภาพครับคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โคตรถูกนะครับตัดสดก็ราคานี้จบเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับฝาก น้อง vios ดำนะครับโฉมแรกเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น อ่ะมาดูคันที่สามดีกว่าคันนี้นะครับนี่ vios นะครับโอ้โหยังกับคลิปรวม vios นะครับคันนี้คันนี้ทะเบียนจำง่ายๆหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับหนึ่งศูนย์สองเก้าคันนี้เดี๋ยวผมเช็คราคาแป๊บหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองเก้าคันนี้จะเป็นปีสิบเอ็ดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณแสนเจ็ดนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี ปีสิบเอ็ดโฉม minor change แล้วคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ ประมาณ ห้าพัน นะครับน่าจะ ห้าพัน พอดีแหละ คันนี้จะได้เป็นสเปคเบาะผ้านะครับเจ้าของเดิมไม่ได้หุ้มเบาะหนังให้เพราะสเปคเดิมโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ตัวเป็นโฉม minor change แล้วนะครับปีสิบเอ็ดนะครับผิวพรรณสวยๆเก็บงานให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่านะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะครับกุญแจรีโมทมีให้ แป๊บนึงนะครับมาดูภายในของคันนี้กันดีกว่านะครับ สวยไหมเดิมไหมนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าของเราทุกคันอ่ะเราเก็บงานให้นะครับปรับสภาพให้แล้วภายในคล้ายๆกับตัวเทาเลยนะครับเก่ากว่าหนึ่งปี ราคาถูกกว่า หมื่นหกพัน นะครับไม่ต้องคิดมากเป็นผมผมเอาสีเทาคันนู้นนะครับ ไม่น้อยกว่าแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ใหม่กว่าหนึ่งปีแพงกว่านิดเดียวเองได้เบาะหนังด้วยนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้สีบรอนซ์เงิน นี่คันนี้สวยเดิมเลยนะครับ ดูท้ายกัน นี่ผมนะครับรีวิวโดยนะครับผมเป็ก ผ่านการอบรมมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับผมมาดูรถเป็นนะครับอันนี้เป็น channel ที่ที่สี่แล้วที่ผมทำนะครับต้องบอกเลยว่าดูรถเป็นแหละแต่ เดี๋ยวจะพยายามแทรกนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการตรวจสภาพรถในการดูรถน่ะให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะครับวันนี้ก็พาพี่ๆมาชมนะครับรถ มือสองนะครับราคาไม่เกิน สามแสนแหละ นะครับเป็นช่อง channel ใหม่นะครับเป็กเก๋งถูกนะครับสามพยางค์จำง่ายๆเดี๋ยวผมพาไปดูยี่ห้ออื่นกันบ้างดีกว่าเก๋งถูก ยี่ห้ออื่นเดี๋ยวพาไปชมกัน นะครับโซนนี้มีอีกสองคันนะครับ เริ่มที่คันนี้ก่อนเลย Honda City นะครับสีดำสวยๆแบบนี้ เบาะหนังด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า รุ่น S ปี สิบสามจุดสิบสี่ สีดำคันเนี่ย ราคาแพงที่สุดใน channel ผมแล้ว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาของผมจะไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเป็นสเปคที่แพงสุดจะเป็นแบบนี้เลย Civic สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า S ผิวพรรณนะครับ เราเก็บงานให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่พาดูราคาเลย หนึ่งจุดห้า S ไมล์แสนสาม ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับ สวยๆแบบเนี้ย แม็กซิมัมผมเลยนะครับ ผ่อน หกพัน บาท พี่ท่านไหนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ หรือจะเป็นสายประหยัดแนะนำคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี ปี สิบสาม ได้รถเครื่องอึดๆ ถึกๆ ทนๆ นะครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์พี่ๆแท็กซี่นะครับ เขาใช้รุ่นนี้นะครับ ตัวหน้าแบน วิ่งไป หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับ โอ้โห แบบ เขาบอกว่าเครื่องยนต์เขาไม่เคยทำนะครับ แต่ว่าเขาทำแค่ช่วงล่างนะครับ เพราะวิ่งในกรุงเทพเนี่ย ลูกระนาดอะไรแบบเนี้ยมันเยอะนะครับ ก็ ต้องมีซ่อมช่วงล่างนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เขาบอกว่าเขาไม่เคยซ่อมเลย คันนี้นะครับ สีดำสวยๆนะครับ แต่งให้นิดๆนะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะ คันเนี้ยราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน แหละ ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับ ประมาณ ห้าพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับ ได้รถ ซี เอ็น จี ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงไหนน้ำมันถูกใช้น้ำมัน ช่วงไหนน้ำมันแพงใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี นะครับ ขอฝากคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบสาม หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี นะ เดี๋ยวเราพาไปชมเก๋งถูก โซนนั้นมีอีกสองคันนะครับ มาชมโซนนี้กันบ้างนะครับ Mitsubishi Attrage นะครับ สีฟ้าประกายประกายแบบนี้นะครับ ทะเบียน เก้าแปดศูนย์สี่ ใครเบื่อ Toyota นะครับ ห้าหก คันที่ตะกี้นะครับ มาดู Attrage กันบ้างนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ราคาประหยัดประหยัด คันนี้ Attrage ปี สิบห้า นะครับ Attrage ปี สิบห้า สองแสน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ มันเลขเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะครับ คันนี้เป็น Attrage หนึ่งจุดสอง จี เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาแล้ว วิท่านไหนนะครับ สนใจคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ ผ่อน สี่พัน ปลายๆ ได้รถปีใหม่ด้วยนะครับ ปี สิบห้า เลยนะครับ ใหม่กว่าที่ผ่านมา พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจ Attrage แนะนำคันนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ไม่แค่แสนสอง รถปี สิบห้า นะครับ ได้รถปีที่ค่อนข้างใหม่กว่าคันอื่นนะฮะ เป็นเก๋งถูกที่ปีค่อนข้างใหม่ อ่ะ มาดูอีกคันนะครับ คันนี้ปรับสภาพสวยพร้อมใช้แล้วนะครับ ลูกค้ามาปุ๊บนะครับ จิ้มคันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วขับกลับได้เลยนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สิบสอง หนึ่งจุดห้า อี นะครับ คันนี้สวยๆแบบเนี้ย ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เลขไมล์แสนสาม ภายในเบาะหนังนะครับ ให้แล้ว กระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สำหรับเก๋งถูกนะครับ ที่ Channel ผมจะนำมารีวิวให้พี่ๆรับชมกันทุกวันเลย อ่ะ ถ้าสนใจเก๋งถูกคันไหน แอดไลน์เข้ามา ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ channel นี้จะราคาไม่เกิน สามแสน นะครับ แต่ถ้าราคาราคาเกิน สามแสน ก็มีนะครับ มีเรียงกันเป็นตับอย่างนี้เลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ แอดไลน์ผมปรึกษากันได้นะครับ เดี๋ยวพาดันนะครับ พาออกรถให้นะครับ มีไฟแนนซ์นะครับ ประมาณแปดไฟแนนซ์นะครับ ช่วยพี่ๆนะครับ ให้ซื้อรถผ่านอย่างแน่นอน สนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถเก๋งถูกๆเข้ามาใหม่ๆแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ